สูตรลับในการที่จะให้งัวกินอิ่มกินแซ่บสมัยโบราณพ่อแม่ตายายเฮาสมัยก่อนบ่มีอาหารเสริมบ่มีแร่ธาตุอีหยังที่มาเสริมงัวเฮาเป็นหยังคือพี่คืออ้วนแท้งัวมันกินแต่หญ้าเป็นหยังมันคืออ้วน สูตรลับมื้อนี้บ่ลับอีกแล้วนะคะ ก็คือฟางหนึ่งก้อนป๋อมให้เกลือแกงอยู่ประมาณสามกรัมนะคะโรยโรยใส่ห้างเลยเบิงเบิงงัวป๋อมน่ะกินเหมือนเลย อันนี้คือสูตรลับที่บอกพี่น้องแล้วกับป๋อมเฮ็ดอยู่ฟาร์มป๋อมเองนะคะ พี่น้องผู้ใดที่อยากได้ไอเดียแนวทางในการที่จะเอาไปให้งัวเจ้าของอ่าก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะบ่ได้หวงวิชาหยังเลยนะ เบิ่งค่ะเบิ่งสภาพสิมาเรียกกินอยู่มือเลยนะคะ อันนี้คือเป็นเคล็ดบ่ลับค่ะพี่น้องเฮากะบ่ได้ให้กินตลอดทุกมื้อนะคะเฮากะอ่านานๆให้กินเทื่อค่ะ แต่ว่ากินเมิดเลยค่ะฟางจะบ่ยั่งพอเส้นเลยค่ะฟางงัวป๋อมจะบ่ยั่งค่ะเบิ่งเด้ออีกอีกสักครู่นึงเนี่ย